แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋า
กลับเข้าสู่รายการแฟนจ๋านะครับนะวันนี้จะมาพูดคุยกันต่อนะ ก็เหลือคิวน้องเอิ้นขวัญวรัญญาแล้ว
คนสุดท้ายเลย
ค่ะ
เออน้องเอิ้นขวัญครับได้ร้องเพลงอะไรครับผม
เพลงคิดถึงเธอค่ะ
คิดถึงเธอ
เพลงนี้เป็นไงบ้างครับ
ใช่ จริงๆเพลงเพลงนี้เป็นเพลงของพี่แสนนากา
มาจากใคร อ่
ครับ
มาก่อน
า
ใช่
นะคะ ก็แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งคือของอ่าพี่ดวงจันทร์สุวรรณีคือเพลงนี้ร้องมาแล้วสองเวอร์ชันนะคะ
อ่ะดวงจันทร์สุวรรณี สองเวอร์ชัน
ครับผม
ใช่ค่ะก็
อืม
ของพี่แสนก็จะเป็นสำเนียงแบบโคราชนะของของพี่ดวงของพี่ดวงจันทร์ก็จะเป็นสำเนียงใต้เลยอ่าใช่ค่ะ
สำเนียงใต้
ก็จะแบบว่าเราก็ต้องมาร้องให้มันเป็นแบบแบบของตัวเองเสียงของตัวเองอะไรอย่างเงี้
สำเนียงเราเองอ่า
อ๋ออย่างงี้มันก็ต้องปรับคีย์ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยค่ะก็ค่อนข้างจะยาก เอ่อปรับใช่ค่ะ ปรับ
เพราะ
ก็มี
คีย์
ว่า
บิดหมดเลยพี่พูดง่ายๆ
คือ
ใช่
พี่แสนนากาก็เสียงเขาก็ค่อนข้างจะแบบ
อ่าพลังแล้วแต่
เออมีพลังใช่เป็นเสียงผู้ชายไง
พลังด้วย
ใช่
ใจ
อ่า
ค่ะ
คนไม่แน่นอนมัน
โอ้โ
เอ
ยอกย้อน
ห
อ
เหลือเกินนะใจ
เออยอกย้อน
เอ
เออ
ยอกย้อนยอกย้อนเออ
จริงๆอัลบั้มนี้ชื่อว่า ยี่สิบ ปีเจมส์ชินกฤชนะคะ
เออ
คือร้องได้ทุกเพลง
ครับ
ความสามารถล้นมากค่ะ
เออ
โอ้ยเมื่อกี้ใน
ครับ
เอ็ม วี นี่สมัยวงนากาป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่ไม่รู้ว่าพี่แสนช่วงนั้นโดนไฟช็อตหรือเปล่าโอ้โหหยิกมาเลยหัว
โอ้ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยพูดงี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ผมเขายิง
แม่
เฮ้ยใจเย็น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 อย่า
เออ
หมอนี่หมอให้ยามาผิด
ทะเลาะกัน
อ่ะถามน้องเอิ้นขวัญต่อเลยเพลงนี้เนี่ยน้องเอิ้นขวัญพอรู้ว่าต้องร้องเพลงนี้ทำการบ้านเยอะไหม
ค่ะ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนึ่งคือพี่แสนเขาจะร้องเป็นเป็นใน
ครับ
feel ของผู้ชายก็จะแบบหนักแน่น
อืม
ครับ
หนักแน่นแบบเอ้ยฉันคิดถึงเธออะไรฉันยังลืมเธอไม่ได้ แต่พอมาเป็นเวอร์ชันของผู้หญิงก็คือต้องให้มันอ่อนลงให้มันนุ่มลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่อนลงครับ
ก็เลยต้องมาปรับในเรื่องราวของอารมณ์ด้วยว่า ในในในเวอร์ชันของเอิ้นขวัญอยากให้เป็นความคิดถึงแบบคิดถึงแบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นมุมลบเป็นความคิดถึงเชิงบวกอะไรอย่างนี
อ่า
ครับ
้ก็ต้องปรับปรับอารมณ์หน่อยค่ะ
อืมเคย ครับ อ่าเคย
ก็คือเหมือนเหมือนคิดถึงอยู่ในห้วงห้วงอนุแห่งความรัก
เอ
อ่
อ่
อ
า
าเคยเอาเพลงนี้มาร้องมาก่อนไหมหรือว่าของพี่แสนนากาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูร้องเพลงนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย คือได้ยินเพลงนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ต้นฉบับตั้งแต่พี่
อ๋อ
ดวงจันทร์สุวรรณีปะ
พี่แสนค่ะ
โอ้ย
อ๋อพี่แสน
โอ้ยถ้า
แต่ผมนี่ได้ได้ยินตั้งแต่พี่ดวงจันทร์สุวรรณีเลยนะ
อ่า
เออ
คุณเกิดแล้วเหรอ
อืม
เกิดแล้ว
อุ้ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุใกล้ๆคุณนั่นแหละ
เออเจมส์ร้องมาเยอะแล้วเอางี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ให้น้องเอิ้นขวัญลองร้องท่อนที่คิดว่ายากสำหรับเพลงนี้
อ่า
อ่าอะไรครับ
ท่อนที่ยากนะ
ท่อนที่
ครับผม
คะท่อนที่ยากคือมันยากทุกท่อนเลย
ยาก
เออ
เอาเอาเป็นท่อนฮุ
ก็
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเออนิด
กดีกว่าไหม
เป็นเป็นท่อนฮุกเมื่อกี้ก็ร้องไปแล้วเดี๋ยวร้องอีกรอบหนึ่งเผื่อมาไม่ทัน
หนึ่งท่อนฮุกท่อนฮุก อ่ะเอาชัด
อ่า
ชัด
นะ
อ่
ได้ได้
ชัดชัดชัด
า
ค่ะ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ ประมาณนี้
โอ้โห
อ่า
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเพลงนี้นะฮะเอกลักษณ์ของแต่ละคนนี่จะแตกต่างไป
เออ
ค่ะ
ข้างเดียว
อ่า อ่า
ของพี่แสงก็โอ้ ของพี่ดวงจันทร์ตัวนี้ก็
ค่ะ อ๋อไม่รู้ทุก
คิดถึง
detail เยอะจริง
เรื่องเลย
เธอ
สุดยอดเลย
อ่
ๆ
เออ
า
เออ
เอ้ย
มือไม้อ่อนเลย
อันเดสอันเดสมือไม้อ่อนเลยฟังไปสามเวอร์ชัน
ฟังมาสามเวอร์ชันต้องบอกว่าเพลงนี้
เออ
โอ้โห
มีเอกลักษณ์มากๆนะฮะยังไงฝากเพลงนี้ด้วยครับผม
ค่ะ
อ่า
คิดถึงเธอนี่
โอ้ยคนนี้เข้ามา
นี่ขายของให้เพื่อนด้วย
จริงๆวันนี้หนูไม่มาก็ได้เนาะ ปล่อยนางทำงานไปเลย
<laughs> วันนี้มาคนเดียว
เออ
อ่ะมาพูดถึงมิวสิกวิดีโอบ้าง
เออ
อ่า
อ่าได้ข่าวมาว่าคุณเท่มากเลยนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้โหเท่มากเลยค่ะนาฬิกา ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเต็มไปหมดเลยเป็นเรื่องราวของความคิดถึงเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้กำกับก็บอก
นาฬิกาเต็มเลยใช่ไหม
อืม
บอกอธิบายให้ฟังว่าในในตอนที่ถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็ให้แบบทำอารมณ์แบบคิดถึงคิดถึงแล้วเราจะมีแบบนาฬิกาเป็นมันเป็นเหมือนเครื่องบอกเวลาว่าเอ้ยต่อให้นานแค่ไหนเราก็ยังไม่ลืมเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
อืม
หมุนหมุน
นาฬิกาที่แบบหล่นๆวิ่งอยู่ข้างหลังอะนะโอ้โหเต็มไปหมด
ใช่ค่ะก็จะ จะตกใส่ไหมไม่รู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ต้องดู
อันนี้คือถ่ายกับฉาก key blue screen ครับเป็นไงบ้างมันต้องคือมันต้องจินตนาการต้อง
ใช่
เออ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> คือยืนอยู่คนเดียวโดดๆเลยแล้วทีมพี่ๆทีมงานเขาก็จะจัดฉากจัดอะไรไปอย่างงี้นะคะหนูก็ยืนคนเดียวแล้วเขาบอกให้คิดถึงแบบ
ใช่ไหม
อืม
อารมณ์คิดถึงคือวันนั้นถ่ายมีพี่หญิงลีแล้วก็มีพี่ข้อทิพย์
ครับผม
อ๋อ
แต่แนวนั้นเขาจะแบบเต้นเต้นแดนแดนไงคะเขาจะมีแดนเซอร์อ่ะก็ดูพี่ๆ
อ่า
อืม
เขาสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอถึงคิวตัวเอง
<laughs> นั่น
เออ
<laughs> ต้องอยู่กับจินตนาการอะไรอย่าง
ยากที่สุดแล้ว
ครับผม
เงี้ยค่ะก็จะยืนแบบ
เนี่ยสวยนะ
โดดๆ
เออสวย
สวยนะเนี่ยสวย
เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สวยเหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
ครับ
น่า
เอ อ
นี่นี่เป็นไงน่ารักเห็นไหม
เฟี้ยวเลยนี่
นี่ นี่มันกินยาผิดมาแน่เลยเนี่ย
บอกแล้วว่าโอ้ไม่ธรรมดา
ค่ะ อืม
นะครับ
เอางี้ดีกว่า
จ้ะ
ให้น้องเอิ้นขวัญส่งข้อเพลงนี้เลยอยากฟังแล้ว
ครับ
ค่ะก็นะคะฝากเพลงคิดถึงเธอในเวอร์ชันของเอิ้นขวัญด้วยนะคะอาจจะเคยฟังในเวอร์ชันของพี่แสนแล้วก็ของพี่ดวงจันทร์สุวรรณีวันนี้ฝากในเวอร์ชันของเอิ้นขวัญวรัญญาคิดถึงเธอค่ะ
เย้
ใจคนไม่แน่นอนมันโยกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไรจะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉัน สับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอมันพร่ำเพ้อ ถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไปแสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ ทำไม ไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไปแสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ ทำไม ไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ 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 อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ
ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉัน เพลงของเธอ เพลงของเราชุดที่ สอง บนความลงตัวที่แตกต่าง วันนี้มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดทั้งอัลบั้มได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
จบไปแล้วกับเพลงของน้องเอิ้นขวัญวรัญญานะต้องถามน้องเอิ้นขวัญก่อนนะครับว่าดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อต้องบอกว่าขอบคุณพี่ผู้กำกับมากๆเลยทีมงานทุกคนนะคะที่
ครับ
ช่วยสร้าง เอ็ม วี เพลงนี้ขึ้นมานะคะ
สร้างนาฬิกามาให้น้องเอิ้นขวัญ
นาฬิกาเยอะแยะมากมายค่ะใครที่ไม่มีเวลามาเอานาฬิกาที่หนูได้เลย
มันมันเป็นเวลาของความคิดถึงกันไง
<laughs>
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออมาหล่อตลอดเลย
เอาวะ เอาวะ
อ่ะคุณเจมส์เป็นไงบ้างดูเมื่อกี้ครับ
ดูแล้วเมื่อกี้ก็เพราะครับผมแล้วก็เข้ากับเพลงแล้วก็ต้องบอกว่าเอิ้นเขาถ่ายทอดออกมาจาก อารมณ์และความรู้สึกได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับ
เอ๊ะเมื่อกี้คุณนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ มันไม่ได้ฟังเลย
ผมล้อเล่นคุณดูอยู่
เออ ค่ะ
เออ
ผมนั่งดูนาฬิกาอยู่
อืมว่าเมื่อไหร่เพลงนี้จะจบ
โอ้ยแสบหมดแล้วเนี่ย
แท้แท้แท้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ครับ
อ่ะ ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม
ใช่ครับ
ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์ด้วยนะครับ
จ้ะ
อ่าหรือว่าใครที่อยากดูซ้ำนะตอน
ผม
หกโมงเราจะลงทาง YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official ครับ
ค่ะ
นี่
ผม
จ้า
ไลลิกก็ล่อไป เจ็ดแสนกว่าวิวแล้วนะ
ว้
เฮ้ย
เอ
าว
ครับ
อเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เจ็ด
อันนี้
แล้ว
แสน
อันนี้เจ็ดแสนเอ่อขอโทษนะฮะผมเจ็ดหมื่นนะครับ
เท่าไหร่นะ
อันนี้เจ็ดแสนขอโทษนะครับผมเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ด
เ
ครับจำไว้ดีๆ
กันนะ
ออ
ฮะ
ช่วยกันแชร์ด้วย
ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าช่วยกัน
ช่วยกันด้วยแล้วกัน
ใช
แชร์
อ่
่
subscribe ด้วยนะครับแต่
า
ครับ
แต่ช่วงหน้านะครับเราจะไปอัปเดตข่าวข่าวในโลกโซเชียลครับ
ครับ
กับช่วงนี้ครับ แฟนโซเชียล
โชเชียล
โอเคเรามาอัปเดตข่าวกันดีกว่าวันนี้ข่าวก็ไม่ได้ ไกลมากตรงนี้นี่เอง
อ่าใกล้ตัวใกล้ตัวพวกเราอย่างที่เรารู้กันนะครับ
ตัวจากสองคนนี้นี่เองนะครับ
น้องเอิ้นขวัญเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างที่เราเรียกกันว่า
สาวเกาะ
เออสาวโก๊ะเป็นผู้หญิงชอบอาทำอะไรฮาๆสนุกสนุกเมื่อกี้แอบถามเลยว่าทำไมเอิ้นขวัญช่วงนี้ทำคลิปแบบนี้บ่อย
ค่ะ
น้องเอิ้นขวัญลองบอกแฟนๆหน่อย
อ่า
หนูเริ่มเปิดเผยตัวจริง
เเริ่มเปิดเผยตัวจริง
เออแล้วไป
เริ่มเปิดเผยตัวจริง
คือแบบตอนเข้ามาใหม่ๆคือเราคือหนูเป็นคนสนุกสนานตลกอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบทำให้คนอื่นหัวเราะชอบทำให้คนอื่นขำอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนแบบจะเป็นลิงเป็นบ้าเป็นบออะไรก็ได้ถ้าคนให้คนรอบข้างมีความสุขอะไร
จ้ะ ครับ อ่า
เออ
อย่างงี้
วันนี้รายการได้นำคลิปมานะครับ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับน้องเอิ้นขวัญ
ครับ
การ
เต้นแอโรบิก
เต้นออกกำลังกายใช่
เฮ้ย
อ่
ไหมฮะ
สเต็ป
า
อ๋อ
ขั้นเทพมาก
สเต็ปขั้นเทพแบบนี้ผมแอบดูมาแล้วด้วย
ผมอยากเห็นเร็วๆมากเลย
ถ้าพวกเราดูเนี่ยต้องทำตามน้องเขา
ค่ะ
ต้องทำ
ด้วยนะ
ใช่
ตามน้องเขา
ต้องเต้นตามน้องเขาด้วย
จัดไปเลยพี่ทำ
จัดไปเลย
โอเคเราไปชมคลิปกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่เมื่อวานเนี่ยผมดูอยู่ อะไรของเขาเนี่ย อ่าอ่า
มัน มันเร็วมากอ่ะ
แล้วดูมือนะฮะสเต็ปดูสเต็ปมือนะฮะตอนที่ไปนะครับ อ่าอ่า
<laughs>
อ่าอ่าดู มีบินนะมีบินเล็กน้อย
คืออีกนิดเดียวก็ล้มแล้วอ่ะ
เมื่อวานผมติดตามไอจีเขาอยู่ผมชอบท่านี้มาก
น่ารักดีน่ารักดี
เออน่ารักมาก
น่ารักมากโดยเฉพาะ
ก็นี่ก็เป็น
อันนี้เขาเรียกเป็นการเต้นเข้าจังหวะหรือเร่งจังหวะเนี่ยมันเร็ว
ท่านี้ ผมชอบท่านี้มากเลย
อันนี้เหมือนเหมือนกำลังจะแบบดำน้ำตามเขาไปอยู่
ๆเออ
เออ
แต่มันเริ่มจมแล้วแหละผมว่า
เออ
มันเร็วมากคือไปไปช่วงท้ายๆค่ะคือทีนี้ครูเขาก็จัดเต็มเลยครูที่สอนเต้นก็แบบแกก็ไปคนเดียวของแกเลย
เร็วมาก ใช่
<laughs> ไม่ดูข้างหลังเลย
โอ้โห แล้วแล้วแล้วเพลง
หรือหนูเต้นตามไม่ทัน
ผู้หญิงหลั่นล้าด้วยนะหลั่นล้ากันเลยทีเดียว
อืม
เออ บินกันใหญ่บินกันใหญ่เอาเป็นว่าเป็นภาพแบบว่าที่มันสนุกสนานนะครับผมเดี๋ยว
ค่ะ อืม
ก็
แต่เดี๋ยวเราถามข้อมูลส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ
อ่า
น้องเอิ้นขวัญครับที่ได้ยินมาว่าจะได้ออกอัลบั้มเดี่ยวแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
พูดถึงอัลบั้มหน่อยครับผม
ก็ตอนนี้นะคะอัดเพลงครบทุกเพลงแล้วในอัลบั้มนะคะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะจะมีเขาเรียกว่าซิงเกิลใหม่ออกมา
ครับ
สู่สายตาแฟนๆนะคะก็
บอกบอกชื่อได้ไหมฮะบอกชื่อเพลงนะ
บอกชื่อได้ค่ะชื่อเพลงว่าสั่งน้ำตาไม่ได
อ
้
อ
อ่าก็จะ
่า
ืม
เป็นเพลงช้าๆแบบเศร้าเลยแค่แค่ชื่อเพลงก็
จะได้ ฟังตอนไหนครับเนี่ยเพลง
ช่วงไหนเอ่ย
อ๋อก็ น่าจะ ปลายเดือนกันยา
อ
ได้ฟังแน่นอนตอนนี้
ปลายเดือนกันยา
ืม
ก็กำลังเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวถ่าย
ครับ
เอ็ม วี อยู่นะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เร็วๆนี้นะคะวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะคะดาวน์โหลด เพลงรอสายอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะคะที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สองห้านะคะแล้วก็วันที่สาม
ครับผม ครับ จ้ะ
กันยานะคะสามารถฟังได้ใน เค เค Box แล้วก็ใน iTunes ด้วย
ครับผมอ่ะ
แต่วันนี้
แต่วันนี้
วันนี้ผมขอฟังสด
แต่วันนี้
<laughs> สดๆเลย
สดครับ
เอาให้แฟนๆเขาได้ยินนิดนึงนะ
อ่
<laughs>
ว่าแบบว่าเขาต้องดาวน์โหลดเนี่ยทำไมถึงต้องดาวน์โหลดเพราะว่าเพราะ
า
ค่ะ
ขนาดไหน
อ่ะ
ได้ค่ะฝากท่อนท่อนฮุกถ้าได้ยินเพลงนี้ก็นะคะสั่งน้ำตาไม่ได้นะคะ
จัดเลย
ครับผมจัดเลย
อ่า
ฉันสั่งน้ำตาไม่ได้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันทั้งที่จบไปแล้วตั้งนานวันนี้เธอนั้นก็มีใคร ฉันบอกหัวใจเสมอ ว่าอย่าคิดถึงเธอแต่ยังทำไม่ได้ ย ไม่รู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร ที่จะไม่ให้น้ำตามันไหล มา
อ้าวเดี๋ยวเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สั่งน้ำตาไม่ได้
โอ้โห คือประมาณว่า
ครับ
คือฉันทำใจไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยนึกถึงทีไรน้ำตามันก็ไหลทุกทีฉันไม่สามารถสั่งน้ำตาตัวเองได้เลยอะไร
โอ้ต้อง นี่เอิญต้องบอกว่าขนลุกมากๆเลย
ห้องน้ำไหม
ไม่ไม่
<laughs> รับทันรับ
เฮ้ย ยังยังไม่รั่วยังไม่รั่วตอนนี้
เออเออยัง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 ได้อยู่ได้อยู่
ก็ต้องบอกว่าเพราะมากๆครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ
อ้าว อ่
ค่ะ
สั่งน้ำตาไม่ได้
า
จ้ะ
ขายของอีกแล้ว
นี่ นี่ทำงานแทนพิธีกรเลยเนี่ย
ขายของอีกแล้วเอาอย่างงี้น้องเอิ้น
แน่นอนนะ
ค่ะ
ขวัญครับอย่าบอกช่องทางแฟนๆหน่อยว่าจะติดตามน้องเอิ้นขวัญได้ยังไงบ้าง
ได้ ได้ค่ะติดตามได้ที่ Facebook นะคะเอิ้นขวัญวรัญญาแกรมมี่โกลด์นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจเอิ้นขวัญวรัญญาแฟนเพจค่ะแล้วก็ ไอ จี นะคะเอิ้นขวัญขีดพิมพ์เอ่อ underscore พิมพ์อ่าประมาณนี้หรือว่าพิมพ์เอิ้นขวัญวรัญญาภาษาไทยมันก็จะตึ้งขึ้นมาเลย
อืม
นี่ปึ้งขึ้นมา
อ่
อ่า
อ่าโอ
อ่ะเอ้ย
า
เค
อันนี้เราถามน้องเจมส์บ้าง
ค่ะ
ครับ
น้องเจมส์เนี่ยก็มีอัลบั้มเดี่ยวที่ผ่านมาด้วย
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยจะ
อืม
เป็น
มีอัลบั้มสองแล้วเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยม
อ๋อ
<laughs> มี
ี
เออเป็นยังไงบ้างน้องเจมส์
ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมความพร้อมครับตอนนี้ก็กำลังเรียบเพลง
ครับ
arrange เพลงขึ้นมานะครับเพราะว่าต้องต้องให้ดีกว่าอัลบั้มแรก
อ่า เฮ
ครับผ้ม
ซึ่งซึ่งฝากท่านโปรดิวเซอร์ตอนนี้ก็กำลังแบบว่านะฮะให้กำลังใจทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้กำลังคิดค้นผลงานเพลงขึ้น
ย อ
ครับผม
มานะครับผมก็มีโอกาสได้ไปอัดเป็นเอ่อเขาเรียกเป็น
ืม
demo ไว้แล้วหลายเพลงอยู่
ครับ
จ้ะ
เหมือนกันตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับผม กับอัลบั้มที่สองครับผมไงฝากไว้ด้วยครับ
ใกล้แล้วนะคะ
อ่า
อ่ะเรามาพูดถึงเพลงเก่าบ้างดีกว่าเพลงโสดเป็นไงบ้างกระแสเพลงนี้
เออ
เพลงโสดกระแสเพลงนี้ก็ค่อนข้างดีครับผมเจอเจอใครๆเขาก็แซวส่วนมากส่วนมากเพลงนี้ก็จะชอบแบบว่าไม่ไม่แซวไม่อะไรเลยคือเฮ้ย อะไรนะโซโซซิงซิงเขาชอบคำว่าซิงกันสำหรับเพลงนี้
อ่า เออ
อ๋
เออ
เขาจะเจอกันก็กระแสค่อนข้างดีครับผมแล้วก็กระแสใน
อ
YouTube ก็ดีครับผมตามมาเรื่อยๆแล้วก็ ดาวน์โหลดและการฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงนี้นะฮะทุกเพลงในอัลบั้มของเจมส์นะครับผม ยังไงช่วยกันสนับสนุนนะครับสำหรับเจมส์ก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แล้วกดโทรออกนะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ห้ามโหลดผ่านโฟร์แชร์นะฮะ
โฟร์แชร์ไม่
นะ
โหลดของแท้เท่านั้นโหลดอันนี้
ดีครับ โหลดของแท้นะ
อ่
เท่านั้น
ครับผม
า
เอออ่ะเอางี้แล้วบอกช่องทางการติดต่อนิดนึง
ครับผม ก็ ก็ได้เลยครับที่ Facebook นะครับสำหรับ Facebook ก็แฟนเพจของเจมส์ก็เจมส์ชินกิจ
อัปเดตบ้างนะ Facebook เนี่ย Facebook ไอจี
ตอนนี้มาอัปเดตแล้วครับผมโดนแฮ็กโดนแฮ็ก
โดนแฮ็กด้วย
อ๋อ
ครับผมตอนนี้
อย่างคนนี้โดนแฮ็กด้วยเหรอเนี่ย
กู้กู้ได้แล้วนะฮะไปกู้ไปกู้มามาได้แล้วครับผม
อ๋อดีดีดี
ก็เดี๋ยวขอดึงหน้าแป๊บหนึ่งเหนื่อย
อ่าโอเค
อ่ะ
<laughs>
ขอ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมที่ Facebook นะครับผมเจมส์
Facebook
ครับ
ชินกฤชแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็
ไอ จี
ไอ จี ก็เจมส์ underscore ชินกฤชครับผมก็มาได้เลยครับนี่มีรูปตอนป่วยด้วย
อ
อ่
นะ
่า
อ่ามากัน
า
ตามนี้เลยตามนี้เลยเอางี้กว่าเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายฝากนิดนึงว่าให้ฝากคอนเสิร์ต
ติดตามกันเลยตามนี้เลย
ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์หน่อย
อ่ามีคอนเสิร์ตด้วยนี่
อืม
อ่ะ
ครับผมก็ฝากไว้สำหรับ ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์นะครับผมวันที่
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดพฤศจิกายนค่ะ
เจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมที่
ราบสิบเอ็ดค่ะ
ลาบสิบเอ็ด นะครับวันนั้นก็จะเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่
ใช่
อ่า
มากๆนะครับทั้งวันทั้งคืนแล้วพวกเราก็ไปมอบความสุขกันทั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งค่ายแล้วก็จะมีกิจกรรมตอนวันก็จะมี
ถูกต้อง มีบูธมีบูธ
มีบูธขาย
มีบูธ
ขายของเยอะแยะ
ของเยอะแยะมากมาย
อ่า
เลย
และที่สำคัญคอนเสิร์ต เป็นคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ต
ฟรีคอนเสิร์ต
ใคร
ขาย
อืม
เอ้ยอย่างงี้
ไปกันมา
นี่นี่นี่ขายอะไร
ขายอะไรขายอะไร
ขายไก่ฮะ
อ
เอ
ขาย
อขายไก่
๋อขายไก่ขาย
ขาย
อ่า
ไก่
ไก่
เออ น้องเจมส์ขายไก่
ไก่ไก่
ไก่สุก
ไก่ดิบนี่เอ้ย
เฮ้ย
ไก่สุกครับโก
มาโต เออ
ค่ะ
ไก่ดิบจะไปขายทำไมล่ะครับ
จ้า
เออแล้วเอิญอ่ะ
อ่ะแล้วเอิญครับ
หนูหนูจะขายน้ำแข็งใส
เอิญเอาอะไรไปขาย เ
อ่
อ่าเพราะ
ออ
า
น้ำแข็งใส
ว่าแบบบางทีเดินไปอากาศแบบอาจจะร้อนๆนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแวะมาที่บูธของเอิ้นขวัญได้น้ำแข็งใส
ทำให้แฟนๆกินเองเลยด้วย
ใช่ค่ะทำเอง
ก็กินไก่
จัดไป
กับมือ
เจมเสร็จแล้วปุ๊บไปกินอาหารกลั้วปากน้ำมันหวานต่อ
ได้ เออ
เออ
ดีเนี่ย ครับผม
เอาง่ายๆไปเจอกันเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ
สุดยอด
ที่กรมทหารราบ สิบเอ็ด นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
และยังไงวันนี้เนี่ยเราต้องขอบคุณน้องเจมส์และก็น้องเอิ้นขวัญวรัญญามากๆนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
คะ
มากๆ
พี่เบสพี่ต้น
ขอบคุณพี่ต้นค่
เลยนะ
มากๆเช่นเดียวกัน
ะ
ไว้โอกาส
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาใหม่นะ
รายการแฟนจ๋า
ค่ะ
จ๊ะ
ครับ
ครับผมแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟน